ฮัลโหลแม่ แม่จำได้ไหมตอนนั้นที่เดินทางไปแล้วแบบไปช่วยพวกโฮมสเตย์จำได้ไหมเฮ้ยเขาประสบความสำเร็จมากเลย ใช่ ตอนนี้นะพ่อก็เลยเดินทางไปทำธุระเพื่อช่วยชุมชน
ในระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา การประชาสัมพันธ์โฮมสเตย์และชุมชนที่ได้รับการรับรองมาตรฐานในชื่อกิจกรรมสุขเต็มสิบได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี โดยเฉพาะจากชุมชนท่องเที่ยวทั่วประเทศ เพื่อให้โดนใจนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น กรมการท่องเที่ยวจึงได้พัฒนาต่อยอดให้เกิดเป็นจุดขายใหม่ และพร้อมนำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวภายใต้ชื่อกิจกรรม สุขเกินสิบต่อยอด โดนใจ สัมผัสวิถีไทยกับชุมชนที่ได้มาตรฐานจากกรมการท่องเที่ยว จุดขายใหม่ซึ่งเพิ่มทั้งความสุขและมูลค่าให้กับการท่องเที่ยวโดยชุมชน หนึ่ง Healthy Homestay Homestay ที่มีการจัดการและให้บริการที่เน้นด้านสุขภาพจำนวน ยี่สิบเจ็ด แห่ง สอง Eco Friendly Homestay Homestay ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจำนวน สิบเอ็ด แห่ง สาม โฮมสเตย์บ้านสวยด้วยอัตลักษณ์จำนวน สี่ แห่ง และ สี่ แคมปิ้งชุมชน ชุมชนที่มีการจัดสรรพื้นที่ลานกางเต็นท์ในชุมชนให้นักท่องเที่ยวได้อย่างมีคุณภาพจำนวน หก แห่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมมิกบรมุตเองครับ กลับมานำเสนอความสุขความอบอุ่นความน่าหลงไหลของการเดินทางท่องเที่ยวในเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ พร้อมกับสิ่งใหม่ๆครับ ที่สามารถเติมเต็มความหวังทุกท่านได้อย่างครบถ้วนครับ และตอนนี้นะครับมิกอยู่ที่หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โฮมสเตย์ไทรน้อยพระนครศรีอยุธยาครับ ซึ่งเป็นต้นแบบนะครับของ Healthy Homestay ที่มีการจัดการ และให้บริการเน้นด้านสุขภาพครับ
โฮมสเตย์ที่ได้รับมาตรฐานที่มีการจัดการและให้บริการที่เน้นด้านสุขภาพจากภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมในรูปแบบกิจกรรมและอาหารเพื่อสุขภาพเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดโดยมีหลักเกณฑ์ หก ด้านได้แก่ ด้านที่พัก ด้านอาหาร ด้านกิจกรรมการท่องเที่ยว ด้านความปลอดภัย ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม ด้านการป้องกันการติดเชื้อ ที่นี่มิกยืนยันเลยว่าความสุขได้ถูกต่อยอด เติมเต็มจนล้นสุขเกินสิบจริงๆครับ เช่นตรงนี้คือไฮไลท์ของโฮมสเตย์ที่มีการจัดการและให้บริการที่เน้นด้านสุขภาพ
ฮัลโหล ใช่ สวยนี่ตอนนี้พ่ออยู่ที่บ้านไผ่ตะพุธโฮมสเตย์สวยมากแม่ แม่ควรจะพาลูกๆมาด้วยรู้ไหม บ้านเนี่ยเขาสวยด้วยอัตลักษณ์ และที่สำคัญคือ Eco Friendly คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมถึงกรมการท่องเที่ยวถึงได้ให้ว่าที่เนี่ย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
Eco-Friendly Homestay หรือ Homestay ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่มีจุดเด่นในการอนุรักษ์ และดูแลทรัพยากรธรรมชาติ ลดการใช้พลังงาน รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารจัดการพื้นที่สีเขียว เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด โดยมีหลักเกณฑ์ แปด องค์ประกอบได้แก่ หนึ่ง ด้านการจัดการนโยบายและการจัดการทีม สอง ด้านที่พักและพื้นที่โดยรอบ สาม การจัดการพลังงาน สี่ การขนส่ง ห้า กิจกรรมการท่องเที่ยวและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้มาเยือน หก การจัดซื้อ จัดจ้าง และการบริหารการใช้วัสดุและสินค้าคงคลัง เจ็ด การจัดการของเสีย แปด การจัดการน้ำ
แล้วสิ่งที่มิกเนี่ยนะครับชื่นชมมาก ๆ ที่กรมการท่องเที่ยวสนับสนุนให้ชุมชนและโฮมสเตย์เติมเต็มมาตรฐานคือโฮมสเตย์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่นักท่องเที่ยวสายรักโลกต้องเทใจให้เลยครับ
โฮมสเตย์บ้านสวยด้วยอัตลักษณ์ หมายถึงโฮมสเตย์ที่ได้มาตรฐานนำอัตลักษณ์และผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของชุมชน มาปรับใช้ในการตกแต่งโฮมสเตย์หรือพื้นที่ส่วนกลางให้เกิดความสวยงาม น่าสนใจ น่าอยู่ และน่าประทับใจ สวัสดีครับ แล้วตอนนี้มิกก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีแล้ว มาถึงจุดเด่นที่มาแรงที่สุดในยุคนี้ที่กรมการท่องเที่ยวภูมิใจต่อยอดนั่นคือ กิจกรรมค่ายพักแรมแคมปิ้งในชุมชน ได้บรรยากาศธรรมชาติจริง ๆ เลยครับ แคมปิ้งชุมชน หมายถึงชุมชนที่ได้มาตรฐานที่มีการจัดสรรพื้นที่ลานกางเต็นท์ในชุมชนให้นักท่องเที่ยวได้อย่างมีคุณภาพ ตามหลักเกณฑ์ที่กรมการท่องเที่ยวกำหนด รองรับนักท่องเที่ยวสายแคมปิ้งได้อย่างเหมาะสม น่าประทับใจ มีหลักเกณฑ์ สี่ ด้าน ได้แก่ หนึ่ง มีพื้นที่เป็นพื้นที่ราบเหมาะสมกับการตั้งค่ายพักแรม นักท่องเที่ยวสามารถเข้าถึงพื้นที่ได้ สอง มีสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานให้แก่นักท่องเที่ยว เช่น ห้องน้ำ ไฟฟ้า น้ำดื่ม ที่จอดรถ จุดซักล้าง สาม มีการบริหารจัดการเพื่อความปลอดภัย สะดวกถูกสุขอนามัย และรักษาสิ่งแวดล้อม สี่ มีกิจกรรมและการมีส่วนร่วมของชุมชน เช่น การนำเที่ยว กิจกรรมเชิงสุขภาพ วัฒนธรรม ประเพณี และให้สมาชิกในชุมชนมีส่วนร่วมในการให้บริการนักท่องเที่ยว เช่น การขายสินค้าท้องถิ่น การให้บริการต่างๆ เป็นต้น
ความสุขง่ายๆนะครับ สามารถหาได้จากการท่องเที่ยวโดยชุมชน หากต้องการท่องเที่ยวชุมชน หรือพักโฮมสเตย์ที่ได้มาตรฐาน และยังได้สัมผัสวิถีชีวิตแบบโดนใจ มองหาสัญลักษณ์มาตรฐานการท่องเที่ยวโดยชุมชนและโฮมสเตย์อันนี้เลยนะครับ
สุข เกิน สิบ ต่อยอด โดนใจ สัมผัสวิถีไทย กับชุมชนที่ได้มาตรฐานจากกรมการท่องเที่ยว